สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับเซลล์พายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะ เซลล์พายอยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเรา วันนี้เซลล์พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งที่ได้มารับรถกับทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราก่อนอื่นขออนุญาตให้พี่เขาแนะนำชื่อนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็กนะคะพี่เล็กคะ
จ้ะ
พี่เล็กรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะพี่
เพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมาเพื่อนร่วมอาชีพค่ะ
เพื่อน แสดงว่าเพื่อนของพี่เล็กเนี่ย เคยมาออกรถกับเราใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็แนะนำพี่เล็กเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ
พี่เล็กมาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่3ก็มาคือมารับรถเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะใช่ครั้งนี้คือมารับรถเลย
เอกสารยุ่งยากไหมคะในสายตาพี่เล็ก
ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะค่ะ
แล้วบรรยากาศโดยรวมอะค่ะพี่เล็กเป็นไงบ้าง มีตรงไหนต้องปรับปรุงหรือแก้ไขหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะเป็นกันเองค่ะแอร์เย็นแล้วก็
แอร์เย็น
<laughs> มีรถให้เลือกเยอะค่ะค่ะ
อะไรถึงทำให้พี่เล็กตัดสินใจซื้อเจ้าคันนี้ไปคะพี่
เป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดี ขับสนุกนะคะในรุ่นนี้นะคะแล้วก็เป็นไฮบริด น่าจะประหยัดน้ำมันนะคะ
ตรงตามสเปคที่พี่เล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องการใช่ไหมคะ
ตรงค่ะเป็นรุ่นท็อป
แล้วก็พาสอบถามอีกนิดนึงว่าเซลล์จ๋าเซลล์พานะคะ เป็นการบริการอะของทางของเซลล์จ๋ากับเซลล์พา มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าคะพี่เล็ก
<laughs> ไม่มีค่ะ
บอกได้เลยนะคะพี่ไม่ต้องเกรงใจพูดได้เลยค่ะพี่
วันนี้สวยเกิน
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะพี่เล็ก เรามามีแบบประเมินค่ะพี่เล็กเรามาลงท้ายกันดีกว่า มีแบบประเมินว่า โตออโต้คาร์ของเราจะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสายตาพี่เล็กหรือไม่นะคะ ถ้าผ่านในสายตาพี่เล็กเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ พอจะนับ1 ถึง 3ให้พี่เล็กยกนิ้วให้ว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านไม่เป็นไรนะพี่เล็กไม่ต้องเกรงใจนะพี่ยืนเฉยๆสวยๆตรงนี้ได้เลยจ้ะเรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3ค่ะ ขอบพระคุณพี่เล็กมากๆค่ะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนโตออโต้คาร์นะคะอวยพรที่พี่เล็กมารับรถวันนี้ ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ พี่เงินทองไหลมาเทมาหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ พี่ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ